สวัสดีค่ะ พี่อี๊ดไลฟ์สไตล์ค่ะ วันนี้พามาดูเด็กๆนะคะที่บ้าน ซุกซนนะซุกซนไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ ละ หยอกกันหยอกกันหยอกกันนะหยอกกันหยอกกัน นะ ซันนี่ซันอันนี้ มองหาใครอ่ะ เด็กๆที่บ้านนะคะ เด็กๆที่บ้าน เอามองกล้อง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 หน่อยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยอ่ะนั่งลงอ่ะนั่งลงนั่งลงโมนั่งลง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  นั่งลงนั่งลงพากันนั่งลงก่อนเร็วนั่งลง อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงอ่ะเล่นกล้องเลยอ่ะ